โอ้โหตัวแลโอ้โหอะไรจะซวยปานนั้น
ความซวยมาเตือนกูแล้ว กูว่าน่าจะไม่ work แล้วมา เจอกันหน่อยมา
ไม่เห็นได้ยัง
มาเด้42มาเด้
โอ้โหมาถึงก็โดนเลยฮะ โอ้โคตรแดงด้วย
มาเด้มา มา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  9มา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
มามามาฟาดมา64มา
64อุ้ยทำไมมันเข้าน้อยอย่างวะ ตัวแลเนี่ย
มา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 กูกัน perfect guard ได้มา170เนี่ยโดนตีธรรมดามา
โอ้โห
แต่กูทำอะไรกูได้วะเอามาดิ มาพุ่งมาเด็54เอามาเด็ มาบอลซ้ายบอลคายก่อนมาบอลคายมา60เอาเด็ยิงมาเด็
โอ้โห ชิวๆนะฮะนี่คือเกาะที่ทำมาแบบถึกโดยเฉพาะนะฮะ นี่คือบอสที่โหดในโบสที่สุดในเกมในตอนนี้นะฮะ
มา มามา มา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 โอ้โห
โอ้โห
มาคิวด้วยโอ้สบายจังเลย
โอ้โห
โอ้200เท่านั้นแหละตัวแลยิงแค่นี้อ่ะเนี่ยโถ่เอ้ย
โอเคนะฮะเราก็เท่าที่ดูก็เกาะของพี่คุณพี่ก็ใช้ได้เลยนะฮะ
นี่ มา ปอนยิงพวกตัวหลังๆก่อนดิ ตีกูทีละแตกไม่ได้กูจะตายฮะ
<laughs>
50เนี่ยไม่ได้กูจะตาย วอคายป๊อปไปอยู่ไอ้ปอนไปอยู่ใคร มาโอ้โห perfect guard ไปกันละ มีสิวด้วยตัวแรมา64มา 67มา
โค้ดแดงอะดิประเด็นพี่เดี๋ยวผมตัวเล็กให้
โอ้แดดอะไรจะกลัว60 169เองเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยฟาดกูแรงๆดิ มายิงมา6 20 20เนี่ยเมื่อไหร่จะตาย กดขั้นโหดกับปึ้งมา สายแทงล้วน ฟาดมา30เท่านั้นแหละ
เกาะอะไรบ้างนะพี่ทำออฟอะเกาะอะไรบ้างนะ
สโนโซบอดี้3ซิงหน้า 3มาพุ่งมาโอ้160เท่านั้นแหละผมไม่กัน
โอ้โห เออ
เมื่อไหร่ผมจะตายครับเมื่อไหร่ผมจะตาย มาฟาดมา27โอ้โหแรงสุดๆเลย
โออีต้องรอให้มันเป็นสีแดงป่ะพี่
มา perfect guard มาเพิ่มมาเหอะตัวสีแดงก็มา
โอ้โห เนี่ยฮะบอสก็ไม่ค่อยมีน้ำยาเท่าไหร่เลยนะฮะ
มา50เท่านั้นแหละโอ้โห
แต่ถ้าทำแบบนี้แล้ว damage จะไม่ค่อยมีนะฮะเราเน้นถึกนะฮะ
เราเน้นถึกครับ นี่ครับเน้นถึกอย่างเดียวให้คนอื่นยิงครับ นี่ perfect guard ได้ตีกูไม่โดนหรอก นี่ perfect guard
ลูกน้องมันเกิด
เดี๋ยวพี่วอลคายให้นะมา64ลงมาโดนย้ำชัดๆกูเนี่ยโอ้
ปอน
ว่าไง
โอเค
ไอ้ปอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่จะตายจะตายลื่นเหลือ10
ไอ้ปอน
มากู perfect guard ได้มาปอเดี๋ยว
อะไร
ไปไหนวะ
เพิ่งปอไอ้จ้าเดี๋ยวเพิ่งกูกำลังอัด
ปอน
โอ้
คลิปอยู่ปั๊บนะ โอ้น้องเอ้ยน้องตายได้ยังไง
เล่นเหี้ยอะไรกัน
น้องตายได้ยังไงเนี่ย สู้
ไม่รู้
มึงเล่นอะไรกันคะ
EX แลอยู่
มันโหดอ่ะโอ้โหพี่
ที่สู้ EX แลอยู่ EX แลตีกูไม่เข้าเลยสัตว์อย่างฮา
พี่ชูผมก่อน
อ้าวซนไอสัตว์ซนตีกูแรงๆเลยเด็กเหี้ย
ปิว ปิว เฮ้ยพี่เดี๋ยวตายนะ
ไม่ตายกู เอาไปตาย
ผมนี่ไม่ได้มีความถึกอะไรเลยนะฮะ
มาพุ่งมาโอ้40กว่าโอ้อะไรจะตายแล้วเนี่ยกู
EX ไอ้โหดสัส
มาร่างโหดมาทิ้งมา41 41โอ้ย
โอ้โหทำไมหลบท่านี้ไม่พ้นวะทุกทียังหลบพ้นเลย
ปอนยิงไปปอนยิงอย่างเดียวปอนยิงบอสไปเลย
โอเคพี่เดี๋ยวจัดไปละ
มา
โอ้โหทำไมมันโดนวะ เริ่มจะไม่ดีละ
ไม่หรอกคือลูกน้องมันเยอะ
เอ้ยกูไม่พอใจโว้ยมึงอะ EX มึงอะ
แตก แล้วแตกยัง
เจาะหน้าแม่งละ
แตกยังวะ จ่อหน้าเลยจ่อหน้าเลยจ่อไอ้ไปจ่อหางก็ไปจ่อหางก็ไปจ่อหาง
โอ้โหหาง
เดี๋ยวหน้าเข้าไปยิงตรงที่
ตัวแลนี่ดิพี่มันถึกตรงที่ว่ามันแลด้วยโอ้โห
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
ไอ้วันนั้นผมมาลงผมก็เจออย่างเงี้ยตายเลย
นี่มึงไม่ตายหรอกลงกูเนี่ย นี่มันกลายร่างนี่หว่าขั้นสองแล้ว เรียกวะ
ยังขั้นหนึ่งอยู่ถ้าขั้นสองเป็นสีส้ม
แล้วนี่มันแปะจิ้มหมุดไอ้มันมีสิวอยู่ ปั่นกูก็ไม่โดนไอ้เหี้ย มา perfect guard ไอ้สัตว์กูอะ
เปี้ยงเปี้ยงแตกแล้ว
แต่ยังเอามันยิ้มในหน้ามาตีหน้ามามาตีหน้ามา
แตก หูยอย่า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 ลบลบลบโอ้โหไม่พ้น ล็อกได้ละใจเย็นใจเย็น แปลงร่างแล้วมั้งเนี่ยยัง
ยังหน้าแตกก่อน หลบหลบหลบไปหลบไป perfect guard ปอนกดได้ป่ะปอนกดได้ป่ะ
ได้พี่ได้แป๊บนึง เอ้ากดผิดเจ็ดมอนเลข6 6 6เร็ว
เกือบไม่ทัน
ยูนิคอร์นสองตัวโอ้โห
69ไม่ได้แดกพี่หน่อยน้องตีหน้ามันตีหน้ามัน กดเล็งค้างไว้ที่หน้าแล้วก็กระโดดหนีเขาดิ
วิ่งอยู่พี่
มาแล้วมาแล้ว
ยังอยู่ล่างสองนี่แหละน่ากลัวสุดแล้ว หน้าแตกแล้วเหรอ โอ้ยโออี
แตกยังไม่แตก มาเจอกันหน่อยมา56เนี่ยมาดิ มามึงฟาดมามึงฟาดมา50เนี่ย50มึงจะโดนไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์มากูล่างมาเอง เนี่ย11เนี่ยแรงสุดแล้วเหรอ เนี่ย44เนี่ยแรงสุดแล้วใช่ไหม โอ้50โอ้โหชาตินี้กูจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้70โอ้โออีมึงแค่72เนี่ย เนี่ย142นี่นะโอ
เนี่ยโออี
เนี่ย142เนี่ย
แตกแตกแตก
เอาเลยล่อเลยล่อเลย นี่คือแรงสุดของมึงเหรอเนี่ยอ่ะ EX โอ้โห เพิ่งเลื่อนรถเนี่ย
เอา
นี่บอสเพิ่งเลื่อนรถเนี่ย
เมาเมาเมา เออเมา
ตายไหมน่ะตายไหมน่ะ ปอลองตายปอลองตาย
โอ้โห
ปอหลบปอหลบ
เติมเลือดแป๊บ ดีนะมันเอาพี่
มันเอาพี่อะไรเนาะ
อุ้ยเมาโอ้โห
มันเล็งพี่เล็งพี่เดี๋ยวพี่ล่อก่อน300นี่มัน skill แรงสุดแล้วใช่ไหม ตายแล้วกู
มีคนน่าอายเลย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอก มา เอ้า ไม่ตีกูวะ ปอมมานี่ปอมมานี่ปอม นี่มานี่มานี่มาพี่กำลังโหดละ200มา 200 8 8 8
200 200 8 8
ไอทีทีทีโอ้ย32 52โอ้ยเท่าไหร่โอ้ไม่โดนไม่โดน มาโออีมามึงอะไรโออีมา นี่โอ้โห perfect guard โดนสะท้อนกลับ200ไปเดี๋ยวโดนไปเดี๋ยว
โอ้ โห คนด้านหลังตายอะดิ
อะไรของมึง
คนด้านหน้าไม่ตายคนด้านหลังตายอะพี่ โอ้ดูทุบอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วพี่ตายแล้วพี่
โอ้แค่นี้แค่นี้ อะไรตายอะไรพี่ไม่มีตายแล้ว
โอ้เนี่ยนี่คือการมาโชว์ความกากของตัวเองนะฮะ ว่าผมนี่ ไม่ได้มีความโหดอะไรเลย
มา โอ้6 7 6 7นั่นแหละ
ฆ่าเลยดีกว่าเวลา
มาที่มาโอ้โห 70
อะไรวะ หลบตั้งไกลไม่ยังโดนอีก
หลบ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 ไป โอ้ไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้อง
<laughs> ผมนี่อยู่ไกลๆยิงเลยครับ เออ
มันตีพี่น้อง อะไร
โอ้ยทำไมมันตายยากตายเย็นเนี่ยมันขึ้นว่าใกล้ตายยังเนี่ย
ยัง โอ้ 70โอ้แรงสัตว์โอ้โหแรงสัตว์อ่ะ
<laughs>
โอ้ perfect guard perfect guard ทีวะพุ่งมาพุ่งมาโอ้หมุนโอ้โหหมุนก็ไม่โดนที่ไอ้โง่ที่หาย
ไม่โดนพี่นะ โอ้โห
เอาเด
โอ้โห
โออีมาเดโออีไหนอะโออีไหนอะโออีที่แล้วไม่เห็นเป็นเจ็บเลย
โออีโออี พี่แกตะโกนหน่อย
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
skill แรง โอ้หลบทำไมวะ
ลบ
ตายโอ้ quest ผ่านเลยครับ
นี่อ่ะ EX
<laughs> ถ้าผมโหดอีกนิดมันน่าจะจบไวกว่านี้ <laughs> นี่แหละครับ คือ การทำออฟเกาะ <laughs> ที่โคตรโหดเลย <laughs> โอเคพี่เปิดเลยเปิดเลย เอาหอกทิ่ม
ไม่เอาขอดาบแล้วกัน
ดาบเหรอ แลตก เอ้ย ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย skill ก็ไม่มี
โอ้ไม่มันเลย
โอเคครับ โอ้โห เนี่ยฮะ การออฟเกาะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ player คนไหนที่แบบสนใจในการออฟเกาะให้เทพๆนะฮะ ก็สามารถค้นหาและเรียนรู้กันเอาเองได้นะฮะ งั้นวันนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ <laughs>